ขนของขนจักรยานบ่อยครับเลยสั่งพรมมาลองสักหน่อยของ Hypecar เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยที่การตรงหลังเบาะหลังนะครับถือว่าดีเลยยี่ห้อ
มี ยี่
Hypecar ครับกล่องก็ดูเท่เอาเรื่องเหมือนกันจริงๆผมชอบดีไซน์กล่องของเขามากมีความอวกาศล้ำๆตัวผมก็มีครบทุกจุดครับเป็นแบบ
เอาจริงๆซึ่ง
3D เข้ารูปใช้วัสดุ TPE XPE ด้วยเอาจริงๆก็มีหลากหลายแบรนด์ทำนะแต่ในราคาใกล้กันเนี่ยอันนี้คือให้ของมาเยอะมากกว่าเพราะนอกเหนือจากห้องสัมภาระเขาเป็นแบรนด์เดียวที่ทำช่องข้างล่างใส่เข้ามาให้ด้วยและมีที่กั้นหลังเบาะหลังครับอันนี้แหละเวลาขนของพับเบาะจะช่วยได้เยอะคู่หน้าจะมีตัวล็อกอะไรมาให้ชัดเจนครับแทนของเดิมได้เลยนี่ครับอันนี้ที่ผมชอบมากเลยครับเขามีที่รองข้างหลังมาให้แบบนี้ด้วยซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่ทำตรงนี้ออกมาด้วยครับเรียกได้ว่าครบทุกจุดจริงๆนี่ห้องสัมภาระท้ายก็มีแบบเต็มระบบเลยเข้ารูปเข้ามุมพอดีครับแต่ที่ผมชอบอย่างที่บอกไปนะครับนี่เขามีแปะข้างหลังเบาะตรงนี้ด้วยนะผมเอาไปปั่นจักรยานบ่อยครับขนของตรงนี้บ่อยมากเวลาพับเบาะก็ไม่ต้องกลัวเลอะแล้วครับลวดลายกำลังดีไม่รกเกินไปด้วยส่วนผู้โดยสารตอนหลังก็เป็นชิ้นเดียวแนวยาวเข้ารูปพอดีครับอันนี้ส่วนคนขับนะมีตัวล็อกชัดเจนมีโลโก้ไฮส่วนของคนนั่งข้างๆก็พอดีเช่นเดียวกันเรียบๆสวยงามแถมไม่มีกลิ่นด้วยนะแม้จะเป็นของใหม่ก็ตามมีที่กันลื่นอะไรพอดีครับและที่สำคัญคือวัสดุเนี่ยหนาถึง8มิลครับกันของมีคมต่างๆได้สบายกันน้ำทำความสะอาดง่ายเช่นเดียวกันเริ่มต้น
ซึ่ง
2,200 แต่ถ้าครบชุดแบบในคลิปนี่คือประมาณ 4,999 บาท